สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ Justice กลับหัว ส่วนเขาได้ Emperor กลับหัว จริงๆไพ่ดีทั้งคู่นะ แต่ว่าพอขึ้นมากลับหัวเนี่ยความหมายก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะในวันนี้ตัวคุณพิจิกเองเนี่ยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์นะคะ ก็เลยน่าจะมีการตัดสินใจอะไรที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงิน หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ คุณอยากเคลียร์แล้ววันนี้คุณจะได้เคลียร์ด้วยนะคะ ตัวเขาได้ Emperor กลับหัววันนี้แฟนเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นคงในบางเรื่องนะคะ ของชีวิตเขาอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวการงานการเงินสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ลงตัว ซึ่งจะต้องเคลียร์กันในวันนี้แหละนะคะ มันมีไพ่ red flag นะคะ แล้วก็ forgiveness ตรงนี้ดีมากเลย ส่งสัญญาณมาว่าคุณสองคนรู้ปัญหาทั้งคู่ รู้ว่าอะไรที่ต้องแก้ไข และคุณสองคนจะแก้ไขตรงนั้นได้ตรงจุดเลยนะคะ มีไพ่แห่งการให้อภัยซึ่งกันและกัน ตกลงกันได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ไปต่อนะ